ขั้นตอนแรกนะครับใส่หยัง
ขั้นตอนแรกก็ใส่ ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่ว
ใส่เข้าไปนะครับ กาเอาเลยนะฮะใส่เท่าไหร่ก็
กะเอาเลย
แล้วแต่เรานะฮะ
ใส่ 1 ช้อนโต๊ะ
ต่อไปก็เป็น
อ้าวพริกป่นค่ะ
เผ็ดบ่เผ็ดก็เลือกเอา
ป่น
ตามนั่นนะครับ ใส่ผักเข้าไปนะครับ มีผักหอม หัวหอมหอมสดผักชีอิหยังก็
ผักชีหอม แล้วก็หอมบัว ให้มันเปรี้ยวนิดหน่อย อาหารกับน้ำปลา น้ำปลา คลุกเคล้าให้เข้ากัน เคล้าให้เข้ากัน นี่พริกทอด พริกทอดกรอบกับใบมะกรูด กับ หนังเป็ด เป็นอันว่าเสร็จพิธี โอ้อร่อยอร่อยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอาเป็นทำกันได้ครับสูตรนี้ง่ายๆประมาณ5 นาที3 นาทีก็แล้วครับ ไม่ได้ใส่อะไรเยอะ